สีจ้ามาพอกันเอเดีลยวเลิกกับโรกษาเยียรอนนาวไปนองพาบุหลอดมาลังพิ้งแดดเอาเอาไปหยังบาดนี่จูดไปใช้อีพ่อมันชิโต๊กเดียวฮะเออจูด หนาวจนในมะลังพิงเดดเลไม่มามาพิงแม่สาวเหื่อ มาก่บพิงน้ำมันนาวเหรอพิงเหยียดเข้ามันนาวเท่าย่างบัวลอยหรอเท่าเท่าพัดรถผมนี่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 บัวตาหลวงแม่มันเย็นค่ะอากาศย้ำขึ้นก็กล้าก็กล้าก,าก็ไม่คิดเป็นหวัด ตั้นจะได้กิจจงผมยาวคือคาราบาลนี่บอกเออตาจงไว้สักก้อนหน่อยเบื่หนาวจังตารให้มันบ่ใส่หมวกเพราะมันหนาวใส่หมวกบ่ใส่ดึงหัวอืมนี่ ฮุดชพะฮุดชพน้อยก่อนน้อยนี่น้อยนี่น้อยก่อนให้ยายเบิ่งก่อนนะน้อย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 นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยโอ้เจ็บจังฉันมึงน่ะ ยังมาคือบ่ได้เอายังมาเอาไปช้างเดียวนี่เอาต้นหนาเมื่อกี้นี่หูแล้วก็แย่ให้มันในกว่าพัฒน์บัตมีอยู่บ่ <c oughs> มีอยู่ท้านแย่หัดหูให้ลูกมันบ่กใหา้แย่แย่เข้าไปมันละกีก่กระลี่มนั่นๆแต่ว่ามาเตา่าเต่าเอ้ยเต่า ามันมีชีค้าชีตีนเดินมามันทำท้าทวมเตี้ยมทวมเตี้ยมมันทำท้าัวมเตี้ยมทวมเตี้ยมยินอยู่บ่หูนี่ Mèo Mèo Bình nè, thôi đi หน้าเปืองแป้งหน้าเปืองแป้งหน้าชาหนัวตัดผมตัดผมตัแกบกแก็แก็บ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 แก่บแกดบแก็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 บ่ก็บแก็บแก็บแก็บบก็ มาทางนี้ตึ๊บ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 ตลับตาลับตาลับตาอันไหนมาใจเออสวยแต่ว่าเจ้าขาดผมมาเลยเขาก็บุญหลอดเลย ก็บุญรอดเลยวเลไอ้เรียไปโรงเรียนเหรอปานนี้ไปเพิ่มมันเมื่อยเมื่อวานนี้เตะบ่อนตะเก็บขิงกันแหละเก็บขิงหมาประจักรของเก็บขิงเหรออีเมย์ไปตีโดนละมาตีมันก็เมื่อยแล้วอ้วนข่อยงานแข่งงานกีฬาเมื่อวานนี้ น้ำวาอยู่ฮะน้าน้ำวครับอืมตบเป๊กเป๊กป๊กป๊อตบเลยเช็ดเๆ็ดเเ็ดอิ้มคือใส่หน่อยๆนะมุนทันมุนเบิงมุนให้แม่เบิงกันนะม้นมุนมุนกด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 ไดแล้วกดเบิงเออ มาใช่แม่เอาหอยไ,ไหมบ<า>้มางใหงแม่ไปเก็บหอยไหมเลเดแล้วแมไ่ไปเดดบหอยไหมกันอืมอฮะบ่มังนี่มาเลย เาบไปหา <h VII> ้องแม่สิงยบไปหาร้องไหนเยีบสีดไปหาร้องเว้อไก่นาวฝนร่มหลงร่มรลมรลมมลมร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 มมม หนาวาคักือคืนหนาวแหงด้อนนี้ตัวเย็นจอยๆยอได้เมื่อคืนมือนี่เย็นนี่มือในว่น,น,มน,นมันลำแข็งกอดเอากับแข้ง,กอ,ขงกอดแข้งตีงเล็กหน่อยกอดเอามือจับเอากับเบาอุ่น มันสิพาพปีนเฮ้ยเฮ้ยขอตัอคลิปศษต,ตรงนี้แล้วตาเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร อย่าลืมสั่งสื่อชามาดิฟีดในน้ำลดลูกสาวเยาะเย้ย,เ,ย,ดยเด้อจ้าเพราะราคาลมให้บนรถเงินเดือนยูทูบวันออกวันไหนอยู่ซอยแมใ่ในเด้อทุกคนจ้าสวัสดีจ้า